สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้พาชมต้นไม้ในสวนค่ะ ที่บ้านปลูกนะคะ แอดปลูกเองทุกกระถางค่ะ ที่เห็นนี้คือถุงเงินถุงทองนะคะ เพิ่งเริ่มตั้งกอใหม่นะคะ จากที่เขาโทรมยุบตัวไปค่ะ หน่อเริ่มแตกเริ่มออกใหม่แล้วนะคะ ลวดลายใบสวยมากๆ เป็นถุงสวยมากๆเลยค่ะ มีทั้งใบเตยหอมนะคะ มีทั้งแสงเงินแสงทองนะคะ แล้วก็บัลลังก์เงินบัลลังก์ทองค่ะ ที่ใบด่างที่เห็นนั่นคือบัลลังก์ทองบัลลังก์เงินนะคะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ของเรานะคะ จันแดงค่ะ อันนั้นคือบอนสตูลนะคะ ที่สูงเด่นเลยนะคะ ขยับลงมาค่ะ คือรวยไม่เลิกนะคะ แล้วก็ยังมีบอนกระดาษค่ะ บอนโบราณนะคะ และยังมีเศรษฐีเรือนนอกนะคะ และยังมีบอนบอนอีกหลายชนิดนะคะ คือบอนสหเดชะ ต้นไม้ทุกต้นปลูกเอง ล้วนแล้วแต่เป็นไม้มงคล สำหรับคนรักไม้ใบด่างใบลาย สวยมากๆนะคะ นี่คือออมเงินออมทองค่ะ แล้วก็มีออมนาคด้วยนะคะ เป็นต้นไม้พื้นๆบ้านนี่แหละค่ะ ปลูกเองดูเองดูแลเอง ยามเราว่างๆผ่อนคลายค่ะ ทองม้วนกำลังเจออะไรไม่ทราบนะคะ นี่คือต้นกระถางนี้คือช้อนเงินช้อนทองค่ะ เขาอยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะ ใบสวยมากๆเลยค่ะ ก้านขาวกลม แกนกลางนูนเห็นชัดเลยค่ะ แต้มบนใบได้สวยมากๆเลยค่ะ ตระกูลสายพันธุ์นี้ อโกนิมานี่ไม้ใบสวยทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับไม้ใบค่ะ ตั้งตรงไหนประดับตรงไหนโดดเด่นค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะคะ ชอบแล้วลองหามาปลูกนะคะ ทุกคนผ่อนคลายค่ะ ทุกกระถางมีความหมายสำหรับคนปลูกนะคะ แล้วยังเป็นไม้ที่ฟอกอากาศ ให้เราได้ผ่อนคลายด้วยค่ะ เติมออกซิเจนไว้กับตัวบ้านตัวสวนนะคะ ดูแลไม่ยากนะ ไม้ประเภทนี้ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ตัดกิ่งปักชำก็เป็นแยกหน่อแยกแขนงเป็นหมดค่ะ ชอบแบบไหนรักแบบไหนลองหามาปลูกนะคะ แบ่งปันกันดูค่ะ ชื่นชมกันค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของแต่ละท่านแต่ละบ้านนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเท่านี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ บ๊ายบาย